สวัสดีค่ะใส่คนเลยนะคะ วันนี้อยู่กับน้องแนนดาหรือว่าน้องนีอีกแล้วค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะเพราะเราจะไปเที่ยวกัน รอบนี้นะคะก็จะไปไกลนิดนึง ตั้งแต่มีล็อกนู่นนี่นั่นโน่นมานะ นี่คือการจะไปต่างจังหวัดในรอบเกือบปีนึงเลยอะวันนี้เลยต้องมาเก็บกระเป๋านิดนึงค่ะ เพราะว่าเราไปกันยาวนานนะ3 วัน 4 คืนกันเลย เฮ้ย 4 วัน 3 คืน ไปเก็บของ ตอนนี้ทำตัวเหมือนนางเอกในละครอะเก็บเสื้อผ้าโดยที่เอาไม้แขวนไปด้วยเลย แล้วคือไปแค่ 4 วันนะ แต่เอาของไปเยอะมาก อยากรู้ปะว่าไปไหนทำอะไรบ้าง ก็กดนิดนึงกดนิดนึงนะจ๊ะ หรือจะแบบซับๆหน่อยอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ ซับๆให้หน่อยนะจ๊ะ นี่ยังเหลืออีกตรงนี้อีกเยอะมาก ยังเก็บไม่ครบตายแล้ว แต่ยังไงก็ต้องเอานอติลูสไปนะ เพราะว่าช่วงเนี้ยแอบเสพติดนิดนึง คือแนนน่ะค่อนข้างที่จะปล่อยเนื้อปล่อยใจปล่อยตัว กินอาหารเละเทะมานานแล้ว ไปอันเนี้ยก็ต้องโชว์หุ่นนึกออกปะไหนบิกินงบิกินี่อีก แล้วพอเราไปถึงภูเก็ตอะเนาะ ทะเลเขาสวยเราก็ต้องใส่ชุดว่ายน้ำอยู่แล้วปะหลายคนสงสัยนะว่าพี่แนนทำไมต้องพกนอติลูสไป ก็คือเวลาไปเที่ยวกับเพื่อนทุกคนจะรู้ว่าเราปล่อยตัวปล่อยใจกินแต่ของอ้วนอยู่แล้ว และยิ่งเราไปต่างจังหวัดที่เป็นจังหวัดที่อาหารอร่อยมากอีก ฉันจะไม่ปล่อยให้ตัวเองตามปากขนาดนั้น แต่ว่าเราอยากตามปากตามใจแล้วอร่อยก็ต้องพกนอติลูสไปนะจ๊ะ ถึงสนามบินแล้วค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเช็คอินอยู่นะคะ และเดี๋ยวเราก็จะไปใส่บิกินี่กันนะจ๊ะทุกคนจ๋า แอบพรางชุดก่อนหนึ่ง เดี๋ยวค่อยไปโชว์ความเซ็กซี่ที่เกาะพีพีค่ะ ก็คือว่าตอนนี้รอไฟอยู่ที่จะขึ้น ตอนแรกจองมา 16:55 น.นะคะ เลื่อนมาแล้ว1รอบก็คือเป็น 17:50 น.กำลังจะประกาศใหม่ค่ะว่าเลื่อนเพิ่มเป็น
ขออภัยค่ะ ประกาศจากสายการบินไพรเวทเจ็ตแอร์ขออภัยที่จะเรียนให้ท่านทราบว่าเที่ยวบินที่ VZ2304 ซึ่งจะออกเดินทางไปยังภูเก็ต มีความจำเป็นต้องเลื่อนขึ้นเครื่องล่าช้าเนื่องจากรอเครื่องบินขาเข้ากำหนดเวลาขึ้นเครื่องใหม่เป็นเวลาประมาณ 17:30 น.สายการบินไพรเวทเจ็ตแอร์ขอความในความไม่สะดวกในครั้งนี้ด้วย
หรือว่าจะ 6 โมง และแล้วเราก็ถึงภูเก็ตกันนะคะทุกคนค่ะ แต่ก่อนจะไปเที่ยวก่อนจะไปดูที่พักก่อนจะไปทำทุกๆอย่างนะคะ เดี๋ยวขอแนะนำสมาชิกในทริปนี้ก่อนนะคะ แนนค่ะ น้องแนนดาหรือว่าน้องนีนะคะ
ค่ะพิมพ์ค่ะ
สวัสดีค่ะแซมค่ะ
ฝนค่ะ ขวัญค่ะ มาลินค่ะเด็ดไอดอลค่ะเป็นสวยค่ะ
ค่ะ งงมาก Morning ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะไปถ่ายรูปบิกินี่อวดหุ่นสวยๆอย่างนี้นะจ๊ะ แต่ให้ดูสภาพบ้านก่อน คือด้วยความที่รอบนี้ได้มากับเพื่อน แก๊งนี้คือสุดมากจริงๆนะคะพูดเยอะมันเจ็บคอแช่แด นั่นพามาข้างนอกนิดนึงอะมาภูเก็ตทั้งทีนะคะได้ยินเสียงอะไรไหมฝนค่ะ อันนี้ถามว่าพี่แนนตื่นเช้าหรือเปล่า อ๋อ ไม่ได้เช้าขนาดนั้นนะคะ คือตอนนี้แดดต้องออกแล้ว ฟ้าที่แนนเห็นตอนนี้ อยากร้องไห้อ่ะ แล้วเราจะไปถ่ายรูปว่ายน้ำอวดหุ่นสวยของเราได้หรือไม่ คือใครถ้าเกิดจะมาภูเก็ตช่วงนี้นะเต็มใจ เพราะเขาบอกว่าพายุเข้าก้อนสุดท้ายก่อนจะไปหน้าหนาว ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งหน้าขึ้นหน้ากันดีกว่า เพราะว่าตอนนี้คือถ้าเกิดหน้านี้ก็จะกระไรอยู่นะคะ เดี๋ยวนายขอแต่งหน้าแบบ light ๆดูสุขภาพดีน้อยแต่มากใช่แต่เก้ เอ้ยไม่ใช่ น้อยแต่มากเรียบแต่โก้ใช่แต่เก๋ แบบนี้ดีกว่า ไปแต่งหน้าก่อน แต่งหน้าเสร็จแล้วค่ะ นี่คือแต่งหน้าเบาๆแบบนี้ก็สวยนะคะ แล้วก็นอกจากการแต่งหน้า light ๆแบบนี้นะคะ ก็ต้องเรื่องของหุ่นค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าวันนี้เราต้องไปประชันกับเพื่อนอีกหลายคน ถ้าเกิดเราจะมาบวมก็บ่ได้เด้อเราเลยต้องเลือกทานอะไรที่มันเป็นประโยชน์ ไม่งั้นมาคือหน้าก็จะบวม ตัวก็จะบวม ถ่ายรูปมาก็คือไม่จึงนั่นก็เลยเตรียมนอติลูสมาจากบ้านเลยนะคะ ทุกคนก็รู้ใช่ไหมเนี่ยเป็นตัวช่วยใหม่ของน้องแนนเลยนะคะ นอกจากตัวโฉมใหม่ของเขาแล้วเนี่ยค่ะ ไขมันอิ่มตัว 0% โซเดียมเขาต่ำแล้วก็โปรตีนเขาสูงมาก มีโอเมก้า DHA ที่สำคัญไม่มีผงชูรสนะคะนอติลุสไลท์นะคะเขามี 2 ขนาดค่ะ มีแบบกระป๋อง 80 กรัม แล้วก็กระป๋องแบบอย่างนี้นะคะ 165 กรัม ก็คือที่แนนพกมาแบบนี้นี่เองค่ะ จะได้อิ่มจุใจนั่นเองอ่ะ เดี๋ยวแนนจะเอานอติลุสไลท์เนี่ยค่ะ ไปทำยำทูน่ากันดีกว่าค่ะ ได้ทั้งอร่อยแล้วก็ได้ทั้งประโยชน์สำคัญไม่บวมจ้า ถ้าเกิดใครอยากทานตามนะคะ ก็ต้องไปซื้อเลยที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ หรือว่าจะเป็นเซเว่นใกล้บ้านก็ได้ค่ะ อย่างเนี้ยน้องแนนเตรียมมาจากบ้านก็จะได้อิ่มท้องได้ประโยชน์ด้วยที่สำคัญไม่บวม เพื่อนอ่ะมันชอบกินของบวมๆแพ้ฉันแน่วันเนี้ยไปทำยำกันดีกว่าค่ะ
Night and day it rained the whole day till on Sunday. I'm waiting for shining.
เริ่มปรุงกันดีกว่านะคะ
Might be singing, might be murmur, might be
เราก็ใช้ชามใหญ่บิ๊กบึ้ม เอาจริงคือเอาเท่าที่มี
even if the
เพราะว่าตอนนี้นั่นอยู่ที่โรงแรมนะคะ มันก็เลยจะไม่ค่อยมีของอะไรมากมาย แล้วก็
rained the whole day till on Sunday.
มะนา ว บีบไปเลยค่ะ เป็นมะนาวสดนะ
I'm waiting for shining,
คะ หลังจากบีบมะนาวเสร็จนะคะ ก็ใส่เครื่องพริกค่ะทั้งหมดลงไป
Waiting the rainbow.
หลังจากคนเสร็จแล้ว เราก็ใส่นางเอกของเรานะคะนอติลุสทูน่าค่ะ แล้วนอติลุสมาเป็นก้อนแบบเนี้ยก้อนฉ่ำๆไม่มีเละไม่มีหยาไม่มีบะบา ใส่ไปเลยค่ะเป็นก้อน ใส่ไปเลยค่ะเลยค่ะ เฮ้ยหอมแล้วอะก้อนใหญ่มาก ก้อนใหญ่มาก อัดแน่นอยู่ในหนึ่งกระป๋องที่สุดของนอติลุสเวอร์ถ้าอยากทานทูน่าก็นึกถึงนอติลุสค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่ต้นหอมลงไป เพิ่มสีสันให้กับหน้าตา Nice nice มาก easy เวอร์ ขอแอบชิมก่อนได้ปะ ฉันมีพรสวรรค์ด้านนี้จริงๆนะเว้ยไม่โกหกเป็นบุคคลที่มีพรสวรรค์ด้านการทำอาหารจริงๆเพราะคุณแม่เปิดร้านข้าวแกงมาตั้งแต่เด็กก็ขอย้ำคำนี้ อ่ะเดี๋ยวจัดจานก่อนนะคะทุกคนดีมาก เอาตรงๆฉันคือผู้มีพรสวรรค์ด้านนี้ของแต่อาหารทูน่า easy มากถึงมากที่สุดเราจะมากินไม่ชิมแล้วคือกินจริงจังเลยเพราะว่าหน้าตาถ้าใครได้น้องแนนไปเป็นศรีภรรยาเนี่ยโชคดีมากๆแน่นอนนะคะเพราะว่านอกจากหุ่น light แล้วนะคะยังทำอาหารอร่อยอีกด้วยชมตัวเองไว้ก่อนมากินกันดีกว่าค่ะหูก้อนใหญ่มากทุกคนอันนี้คือแบ่งครึ่งนะถ้าไม่แบ่งครึ่งก้อนใหญ่บิ๊กบึ้ม อร่อยอ่ะ นอกจากจะอิ่มอยู่ท้องเพราะว่าโปรตีนเขาแน่นแล้วนะคะยังมีโอเมก้า 3 แล้วก็ DHA ด้วยค่ะที่สำคัญคือไม่มีชูรสอันนี้คือชอบมากๆเลยนะคะมากกว่าไม่มีชูรสนะคะคือโซเดียมน้อยกว่า 30% จ้ะฉะนั้นก็คือจะไม่บวม ขอโชว์ได้ปะวันเนี้ยใหญ่จะเท่าหน้าแล้ว อร่อยอร่อยมาก หรือมานี่หน่อย
มาก้อนนี้แหละ
วิก้อนใหญ่มากอร่อยปะ ฉันเป็นผู้มีพรสวรรค์ด้านการทำอาหารปะ เฮ้ยเหินอ่ะ
อร่อย
เฮ้ยเหินอ่ะ
จริงจริง
อร่อยจริงไม่โกหกทุกคนแล้วทำกันง่ายๆจุดสำคัญที่สุดคือต้องมีทูน่าแล้วต้องเป็นทูน่าของ
นอติลุสค่ะ
เก่งมากค่ะ ถ้าเราได้ทูน่าที่ดีใช่ปะส่วนผสมอื่นก็คือชูความอร่อยของเขาเข้าไปยิ่งขึ้นและที่สำคัญนะคะ
ตายแล้วรีบไปเรือ
โอเคเดี๋ยวขอบอก promotion ทีนึงเอาเป็นนะคะเพราะว่าสิ่งสำคัญ ว่าสิ่งสำคัญ โอ้ยแป๊บนึงนะคะทุกคนเพราะสิ่งสำคัญที่สุดค่ะเพราะถ้าเกิดใครอยากได้หุ่น light light แบบน้องแนนนะคะก็ต้องทานนอติลูไลท์ทูน่าตัวนี้นะคะเอาเถอะต้องพูดขายของแล้วมั้ง ขอขายของแป๊บเดียว เพราะถ้าเกิดใครซื้อนอติลุสทูน่าแบบน้องแนนนะคะ 2 กระป๋องขึ้นไปนะคะ ให้ถ่ายใบเสร็จไปที่ Line @nautilusth นะคะเดี๋ยวแนนพิมพ์ไว้ด้านล่างนี้ให้ค่ะ ก็จะมีสิทธิ์นะคะลุ้นคอร์สหุ่นสวยออนไลน์นะคะ กับพี่อะไร พี่อะไรเบเบ้ ถ้าอยากเล่นออนไลน์ train ออนไลน์ที่ปังที่สุดตอนนี้ก็ต้องพี่เบเบ้และที่สำคัญนะคะ ให้ไปเลย10,000 รางวัลพี่นอติลุสทำไมแจกเยอะขนาดนี้ คือรางวัลหนึ่งอ่ะ 2,000 บาท ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึง 15 ธันวาคมนี้ค่ะ ถ้าเกิดใครนะคะที่อยากมีหุ่น light light แบบนี้นะคะ แล้วก็อยากได้สุขภาพที่ดีด้วยนะคะ ที่สำคัญคือซื้อนอติลุสแค่ 2 กระป๋องเธอ มีสิทธิ์ได้ไปเล่นคอร์สออกกำลังกาย ที่ตอนนี้กำลังฮิตฮอตฮอตฮิตมากคิวแน่นมาก แต่เราจะได้มาแบบฟรีๆ เพราะว่าได้อิ่มท้องจากนอติลุสแล้วก็ได้หุ่นดีๆนะคะ กับพี่เบเบ้ที่จะมา train ให้เราถูกจุดตรงจุดเป๊ะปังปัวปัง โอเค รีบก่อนค่ะ เพราะว่าเรือมารับแล้วค่ะ เดี๋ยวแนนต้องลงท่านะคะ ไปพร้อมโชว์หุ่นสวยๆของเราได้แล้วค่ะ เพราะวันนี้จะมีแค่น้องแนนนะคะ กับน้องฟีที่เราจะหุ่น light light กับนอติลุสทูน่านอกนั้นอะบวมเค็มเราอะกันซีนอยู่แล้ว
อืม อร่อย
อร่อยขอน้ำ ดื่มไปแล้ว
อีนั่นกันซีนรีบก่อนค่ะ เรือมารับแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ตรงที่ท่าเรือเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็กำลังสั่งอาหารเพื่อขึ้นไปทานบนเรือนะคะ เพราะว่าเราจะไม่จอดขับไปเลย เราจะไม่ขึ้นเกาะด้วยนะคะ เมนูวันนี้ที่เราสั่งไปทั้งหมด คนแบบมาใช้ชีวิตปล่อยใจ feel feel สนุกสนุก มาสิ อยากเป็นลม ว้าว เรือของเราที่จะไปวันนี้ เป็นเรือสปอร์ต คือไม่มีหลังคาเลิศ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 
24/7 I love you. Can I feel now the rain is love? Can I like the rainy day?
ว้าวซ่ามากจ้าเพื่อนสาวหันมา say hello สิ วิ่งนี่ สวยมากสวยมากเพื่อนสาว อันนี้ก็จะมาในแนวลุคสายฝอนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้อีกหนึ่งคนที่ความเซ็กซี่ล้นเหลือนะคะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะคะคุณพี่
ที่เกาะพีพีครับเกาะพีพีเลอ่าวมาหยาครับ
ว้าวซ่านะคะ นั่นก็คือว่าอยู่ตรงจังหวัดกระบี่นั่นเองเนาะคือเรานั่งเรือนี้มาตากแดดตากลมมา 45 นาทีนะคะ ดูสังเกตจากใบหน้าของดิฉันตาเยิ้มแล้ว หลังจากได้รูปหนึ่งเซต สภาพ ไม่มีใครไหว เฮ้ยฟี่หุ่นไลท์มาก
ป้าทานนอติลุสค่ะ
เห็นไหมล่ะ
I love you, Baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm these lonely nights. I love you, baby. Trust in me when I say.
ตอนนี้นะคะเราก็เปลี่ยนชุดถ่ายรูปกันไป 5-6 ชุดแล้วนะคะ คือเหนื่อยมาก แต่มีสิ่งหนึ่งที่ยังอยู่ท้องนะคะ คือ Nautilus Light Tuna นั่นเองค่ะ คือหุ่นยัง shape บะได้อยู่อย่างนี้เลยนะคะ ที่นี่ก็คือสวยมากถึงมากที่สุดมากี่ครั้งก็คือถูกจิตถูกใจได้รูปสวยๆกลับบ้านไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ในฝากนะคะ Nautilus Light Tuna นะคะ ซื้อ 2 กระป๋องขึ้นไปนะคะ ให้ add ไลน์ add ตรงนี้ไปเลยนะคะ ส่งบิลไปเลยว่าเราซื้อแล้วเพื่อชิงรางวัลคอร์สพี่เบเบ้นะคะ หุ่นสวยๆ ปังๆ กันได้เลยจ้า มีถึง 10,000 รางวัลเลยนะ เยอะมากยังไงใครๆก็ต้องได้ โอเคนะ เดี๋ยวขอตัวไปสนุกสนานเรื่องใจก่อนนะคะ
เอ้ยสวย
ตอนนี้เรากำลังกลับแล้วค่ะ
สวยมาก
อันนี้คือสภาพความเป็นจริงก็จะเป็นแบบนี้ตอนกลับ
พี่แนนเขากลัวแดด แต่ว่าวันนี้ไม่มีแดด
กลัวแดดแต่ไม่กลัวอ้วนเพราะเรามีนอติ ไลท์ทูน่า มันไม่เห็นคลื่นแล้ว